เป็นไงเชื่อพี่หรือยังอ่ะเชื่อพี่หรือยังพญานกแดงถล่มพญาไก่แจ้4 เม็ดโอ้โห สุดยอดสมราคาแชมป์เก่าเลยนะครับผมโอ้โหมึงเล่นมันยังวะเฮ้ยมึงเล่นอย่างเงี้ยใครจะไปเล่นกับมึงวะ <laughs> เปิดมาเนี่ยเริ่มเกมปุ๊บเนี่ยมึงบุกโหมกระหน่ำใส่เนี่ยให้พญาไก่แจ้เนี่ยแบบโอ้โหไม่ต้องลืมปลาอ้าปากอะไรกันเลยทีเดียวมาเป็นชุดมาเป็นพายุมาแบบไม่หยุดมาแบบไม่ยั้งเลยโอ้โห โหดเกินบวกกับท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยมาด้วยแบบสภาพทีมที่แบบพิการด้วยนะครับแบบเจ็บมึงก็เจ็บเยอะไปเจ็บ 8-9 ตัวบวกกับนัดที่แล้วเนี่ยกูก็ไปเพียมพัมมาด้วยไปคานอกเล้ามาไปโดนพญาไก่แจ้เนี่ยตบมา1ลูกก่อนถูกป่ะนัดเนี้ยลิเวอร์พูลแม่งจัดให้แบบทบต้นทบดอกเลยเอาแบบว่าอิ่มหนำสำราญเลยเอาแบบจุกๆเลยโอ้โหเปอร์นะครับก็นั่นแหละครับด้วยสภาพทีมแบบนั้นนะครับมันก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีอะไรต้องกังวลครับไม่มีอะไรจะต้องคิดว่าเฮ้ยสเปอร์จะสู้อะไรได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าจะวัดจากขุมกำลังเนี่ยลิเวอร์พูลดีกว่าทุกตำแหน่งครับโอเคในแนวรุกเนี่ยสเปอร์เหมือนจะดูน่ากลัวเหมือนกันแต่ถ้าบอลมันไม่ถึงหน้าหรือว่าถ้ามึงไม่ได้เล่นเกมรุกเลยอ่ะโดนกดอยู่ฝั่งเดียวเนี่ยมึงก็ไม่ได้เล่นเพราะตัวรุกไม่ค่อยได้เล่นบอลก็เท่านั้นต่อให้มีทั้งซอนมีทั้งริชาร์ลิซอนมีทั้งคูลูเชฟกี้ก็เท่านั้นหรือจะมีมาทิสเตลก็เท่านั้นนะครับโอกาสเนี่ยได้จบเนี่ยมันมีน้อยมากเพราะอะไรบอลมันไปถึงน้อยหรือได้เล่นเกมรุกน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่เกมรุกเนี่ยลิเวอร์พูลมันเหมาไปคนเดียวเลยครับโอ้โหมันเหมาไปคนเดียวเลยผมบอกเลยนะถ้าลิเวอร์พูลคมๆนะมันอาจจะไม่4ด้วยมันอาจจะเกินกว่านั้นด้วยนะอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นได้โหดสมราคาแชมป์เก่าถ้วยนี้ปีที่แล้วเลยนะครับได้เข้าไปรอบชิงฮะกับนิวคาสเซิลก็ไปทำศึกสัตว์ปีกแล้วนี่ตบไก่เสร็จนะฮะชนะไก่เสร็จไปเจอนกสาลิกาต่ออันนี้เป็นเรื่องของสัตว์ปีกนะครับที่ต้องแข่งขันแย่งชิงแชมป์กันนะครับในถ้วยคาราบาวนะครับในถ้วยนี้ส่วนลิเวอร์พูลเองก็ประมาทไม่ได้นะนิวคาสเซิลเขาก็แรงกันนะเขาก็ร้อนเหมือนกันนะเพราะอะไรครับเพราะเขาตบปืนใหญ่มาไปกลับเลยอันนี้ก็ประมาทไม่ได้หรอกนะครับนะแล้วก็เกมที่แล้วเนี่ยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่เจอกับนิวคาสเซิลเองก็เห็นอยู่มันก็ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะนิวคาสเซิลมันก็เล่นดุเหมือนกันแม่ง press ดุเหมือนกันไม่ต่างจากเองเลยนะครับอันนี้ก็ไปวัดกันเองครับพี่ก็มีหน้าที่แค่ให้กำลังใจแค่นั้นเองแล้วก็ช่วยวิเคราะห์ให้ฉะนั้นเป็นเหมือนที่พี่วิเคราะห์เลยเห็นไหมมันออก3หน้าเห็นไหมล่ะสเปอร์ก็อย่างที่พี่บอกแหละว่าที่พี่ให้สเปอร์มีโอกาสชนะด้วยเพราะอะไรเพราะสเปอร์มันรถไฟเหาะไงมันเดายากเพราะว่ามันแพ้ชนะได้หมดและที่แล้วมันยังชนะเองเลยเห็นไหมล่ะเพราะว่าใครจะไปคิดล่ะเองชนะในลีกมา 6-3 แต่ในถ้วยคาราบาวเองจะไปแพ้ 1-0 ถูกไหมใครจะไปคิดมันรถไฟเหาะไงสเปอร์มันแพ้ชนะใครก็ได้ถูกไหมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยวันนี้ลิเวอร์พูลไม่ให้เกิดสิ่งนั้นครับปูพรมฮะทิ้งบอมปั๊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 มเรียบร้อยระเบิดพญาไก่แจ้เนี่ยคานอกเล้าเลยอ่ะก็ยินดีด้วยครับน้องชายยินดีด้วยครับนะสำหรับเกมวันนี้สุดยอดจริงฮะก็ต้องชมมหาเทพอาโหน่งด้วยนะครับที่วางแผนการเล่นมาแบบไม่ได้แบบรัดกุมไม่ได้แบบว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยนะกูเอาตายเลย เอาตายเอาเละเลยครับ อันนี้ก็ต้องชมมหาเทพอนงบทมันจะเน้นผลมันก็เน้นผลนะบทเน้นผลมันก็โหดชิบเป่งเลยนะสำหรับมหาเทพอนงนะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สุดยอดฮะสำหรับลิเวอร์พูลครับ ส่วนวันนี้แมนยูพี่มีเตะนะ เจอเลสเตอร์ซิตี้นะ ฝากเชียร์ทีมพี่ด้วยนะเว้ย เมื่อคืนพี่ให้กำลังใจแล้วฝากเชียร์แมนยูไนเต็ดทีมพี่ด้วยนะ ในการเจอเลสเตอร์นะเพราะถ้าพี่ชนะไปได้ เราจะได้มีโอกาสเจอกันไงศึกแดงเดือดพี่อยากเจออีกสักรอบหนึ่งนะครับในถ้วย FA นะก็ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจทีมพี่ด้วยนะ และเดี๋ยวเราไปเจอกันในถ้วย FA นะน้องๆหนูๆเด็กลิเวอร์พูลจัดไป เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 4,999 บาท พิเศษกล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีด ได้แล้ววันนี้ถึง31มีนาคม 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ